มะละกอที่สุกแล้วไม่หวาน แถมมีรสขมอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอามาทำแบบนี้ค่ะ รับรองหวานอร่อยค่ะ จะทำวิธีไหนมาชมพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลักมีวิธีทำให้มะละกอสุกที่จืดไม่หวาน แถมมีรสขม กลับมาหวานอร่อยด้วยวิธีง่าย ๆนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ มะละกอนี้ลักล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวเขาก็จะไม่สวยค่ะ เพราะว่าเป็นต้นมะละกอที่บ้านนะคะ สุกแล้วเขาจะไม่หวานเลยค่ะ เราจะนำมันตัดส่วนหัวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำขี้เถ้าค่ะ ขี้เถ้าเราก็จะได้จากเตาถ่านเตาฟืนของเรานี่นะคะ ถ้าบ้านใครมีขี้เถ้าอย่าทิ้งนะคะ ประโยชน์ของขี้เถ้ามีเยอะมากเลยค่ะ แล้วให้เรานำส่วนที่เราตัดออกนะคะ จุ่มลงไปในขี้เถ้าแบบนี้เลยค่ะ ทำให้หนาๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หนาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ลักมีมะละกอสุกอยู่2ลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเหมือนกันเลยนะคะ เราจะบ่มไปพร้อมกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้1คืนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้าค่ะ ว่าเขาจะหวานไหมนะคะ นี่นะคะมะละกอที่เราทิ้งไว้1คืนค่ะ เราก็จะจัดการหั่นส่วนที่เขาเป็นขี้เถ้าออกนะคะ นี่ค่ะ หั่นลงไปแบบนี้เลยนะคะ ส่วนนี้เราก็ทิ้งไปค่ะ แล้วเราก็จะผ่าครึ่ง ไม่รู้ว่าทุกคนหั่นมะละกอแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะผ่าครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะขูดเม็ดออก ตอนนี้เนื้อเขาฉ่ำมากเลยนะคะ แล้วก็หอมด้วยค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ คงจะหวานมากเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเราใช้วิธีจุ่มขี้เถ้านะคะ เพราะว่าในขี้เถ้ามีสารโพแทสเซียมค่ะ ก็คือสารเพิ่มความหวานนะคะ มะละกอก็เลยดูดสารความหวานเข้าไปค่ะ ช่วงที่เราทิ้งไว้1คืนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ว่าเขาจะหวานไหมนะคะ สีเขาฉ่ำมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราชิมดูค่ะ หวานมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่รักเราฝากกันนะคะ สามารถทำกับแตงโม แตงไทยได้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ หวานหวาน